สวัสดีครับ ทักทายพี่น้อง ช่วงสายๆครับมื้อนี้ ผมบ่าวหน่อยชัยยันซาวด์ครับ นี่ พาพี่น้องมาเดินชม ตรงไงตรงหน้าครับพี่น้องเขาก็กำลังเขียว ผิดแต่ว่าบ่มีน้ำครับพี่น้อง น้ำฝนบ่ตกครับตกยุกทุกวันแต่ว่าตกแบบปลาไปบนตกแบบมีน้ำที่ อยู่น้ำเขาต้องการครับพี่น้องเดี๋ยว ผมจะพาพี่น้องเดินชม แปลงหน้าต่างๆตาม ให้หน้า หลายๆหม่องพาพี่น้องเดินชมวิว ตามคลิปประมาณจักห้านาทีถึงนาทีเด้อพี่น้อง พี่น้องชาวนาไป ชมวิถีชาวบ้านน้ำกันครับ ไปน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเขากำลังเขียวครับ เขากำลังงามครับพี่น้อง ฝนบ่ตกครับพี่น้อง ผมครับพี่นะ ไอ แปลงของผมครับ หาหกไร่ครับ ถ้าพี่น้อง เห็นได้ยินแต่ข่าวเห็นแต่ในคลิป แถวภาคเหนือน้ำท่วม ทางอีสาน ยโสธรร้อยเอ็ดบ่ทันท่วมครับ แต่บ่มีน้ำเลย แต่หน้าลุ่ม หน้าลุ่มกะ พอมีอยู่แต่ว่าหน้า หน้าโคกหรือหน้าดอนนี่ บ่มีน้ำครับ พอดีฟ้าพายุที่เข้ามือสองมือนี่ ไก่เห็นตกป่าไปแต่ว่าก็บ่ ก็บ่ถึงกับว่าที่มีน้ำตกทุกวัน พอดีมาใส่ปุ๋ยครับนี่ครับพี่น้องใส่ปุ๋ยเสร็จแล้ว ก็เลย เพิ่งครับ บ่มีเลยเลยครับนี่ นี่แปลงนี่คือบ่มีน้ำเลยนี่ บ่มีหอดน้ำเลย เขานี่ก็คือต้องการน้ำครับ บ่มีน้ำครับนี่ตัวนี้มีน้ำนิดเดียวนี่ มีน้ำนิดนึง น้ำบ่เรือหลังเท่านี่ครับ นี่ครับ นั่น มีน้ำนิดเดียวเอง เพราะท่วมหลังเท่านี่ครับท่วมหลังตีนครับพี่น้อง หญ้านี่เบิดตัวนั้นครับ รอบก่อนผมมาตัดหญ้าอยู่กันเถอะ แถวนี้ก็เปลี่ยนเบิด สองอาทิตย์ขึ้นเต็มเบิดเลย ที่แรกว่า เขาปีนี้ก็งามอยู่เด้พี่น้อง บนว่าบ่งาม ก็กะว่าจะมาตัด จะมาตัด ใบเขา นี่ครับเปียงของผม ครับ หาหกไร โอ้นปะ ขึ้นไปขึ้นไปข้างบนครับ ว่าจะมาตัด แต่ตัดรอให้ฝนตกให้มีน้ำท่วมเวลาเราตัด หญ้ามันจังสิขึ้น ขึ้น ขึ้นบ่ทันเขานะ กะแล้วกะอีกกะว่าสิตัดก็บ่ได้ตัดกะว่าสิตัดก็บ่ได้ตัดเพราะมันบ่มีฝนตกทุกวันแต่ว่าบ่มีน้ำถ้าสมมุติว่าเราตัดแห้งนี่ หญ้าขึ้นท่วมเขาเรียบร้อยเลยครับนี่ ปกติแปลงนี่ให้นี่ จะมีน้ำเต็มเลยนี่ ปีนี้แห้งเลยครับนี่ ถ้าผมมาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรอเพราะว่าปุ๋ยมันบ่ทันได้ใส่ครับเขามันเหลือง ใส่ปุ๋ยรอ ว่าเพื่อฝนตก นี่ตัวนี้ก็มีน้ำอยู่นิดเดียวนะครับ แต่ว่าข้างบนข้างบนตรงนั้น เพราะว่ามันเป็นที่ถุงอย่างน้อยจะบ่มีเลยมีแค่นิดเดียว พอดี มากับเมียบ้าน เพิ่นลงไปฟันต้น ต้นวัชพืชต้นไม้ ที่ว่ามันเกิดอยู่นี่ เขางามซ้ำนะครับ แต่ว่า เขามีน้ำนี่คือหญ้า พวกหญ้าพวกนี้จะขึ้นบ่ทันเลยถ้าเราได้ตัดใบนี่ โอ้ย เบิ่งครับนี่ นี่คือต้น ต้นผมว่าเขาเอิ้นต้นหยังภาษากลางกับผมว่าเขาเอิ้นต้นอิหยัง เตรียมเลยครับนี่ช่วงนี้ นี่ ลงไปตัดออก มันท่วมถ้าว่าไปตัดออกปีหลังนี่ เม็ดมันออกนี่ครับนี่ นี่ถ้าถ้าเม็ดมันขึ้นแล้วนี่ นี่ถ้าเม็ดขึ้นแล้วนี่เรียบร้อยเลยเด้พี่น้อง เตรียมเลยปีหลังนี่หลายกว่าเก่า กว่าเพราะ กว่าผมภาวนาว่าให้พายุเขา เต็มเต็มจัก เพราะให้มีน้ำเลี้ยงต้นเขาเขามันก็จะได้เจริญเติบโตเพราะว่าเขาใกล้จะตั้งท้องแล้วครับ นี่ก็เดือนกันกันยาแล้วครับ กันยาเขาไปหาถ้าตุลาแล้วบ่มีน้ำนี่ก็ มันก็มันก็เป็นเม็ดอยู่ครับบ่เป็นว่าบ่เป็นเม็ดแต่ว่ามันความอุดมสมบูรณ์ก็จะหน่อยลงครับพี่น้อง จะหน่อยลง คลิปนี้ ผมก็บ่ได้มีหยังหลายก็มาทักทายครับพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวไร่ชาวนาแถวภาคอีสานพี่น้องทั่วประเทศก็ ซึ่งเป็น เอฟ ซี ก็ เขามากดไลค์ให้กำลังใจกันได้ครับ ครับครึ้มอยู่เลยครับพี่น้อง เขาก็งามสวยปีนี้ครับ คลิปนี้ผมบ่าวหน่อยชัยยัน ซาวด์อะ กราบลาพี่น้องไปก่อนครับ คลิปหลังยังค่อยพบกันใหม่ครับแต่ ฝากพี่น้องไปชมช็อตคลิปสั้นนำ เพราะว่า คลิปยาวผมก็บ่ค่อยมีเวลาได้ทำครับมันได้ทำงานประจำนำ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ